สวัสดีค่ะคะนิ้งสิริการพนมาศมิสแกรนด์อุดรธานี เจ้าแม่เลยเหรอคะ โอ้รู้สึกตกใจค่ะ ตกใจตั้งแต่ได้มงด้วย แล้วก็ตกใจที่มีคนมา support เยอะขนาดนี้ ใช่ค่ะ ไม่คิดมาก่อนเลย หนูไม่คิดแล้วก็ไม่ได้หวังมาก่อนเลยว่าจะมีคนแบบมารักแล้วก็เอ็นดูเราขนาดนี้ ไม่คิดเลยค่ะ เพราะว่าโอ๊ยปกติหนูไม่ค่อยอยู่ในสื่อโซเชียลสักเท่าไหร่ ซึ่ง TikTok ก็เป็นแบบแพลตฟอร์มสุดท้ายที่แบบว่าหนูเข้าไปเล่นอะไรเงี้ย เพราะหนูไม่ชอบแบบหน้ากล้อง หนูกลัวกล้อง <laughs> หนูก็ ค่ะ มี ใช่ค่ะ แต่ว่าแบบ ไม่ค่อยมี ใช่ น้อยมาก ใช่ค่ะ หนูไม่ค่อยออกกล้องด้วย ใช่ อายอาย ปรับตัวเยอะมากค่ะ เยอะมากๆ ต้องปรับตัวอีกเยอะเลย แล้วก็ต้องพัฒนาตัวเองอีกเยอะเหมือนกันค่ะ ใช่ สนุกค่ะ ม่วนจอย <laughs> ม่วนจอยสุดๆ เหมือนอยู่บ้านตัวเอง เหมือนอยู่กับครอบครัวตัวเองค่ะ อบอุ่น อบอุ่น โอ้ อันนี้คือ ใช้คำว่าทุ่มสุดตัว <laughs> ทุ่มสุดตัวเลยค่ะ พี่บอยกับพี่แอนทุ่มสุดตัวมากๆ โดยเฉพาะพี่แอน พี่แอนนี่แบบโอ้โห ทั้งผลักทั้งดัน แทบจะแบบทุกอย่างเลยค่ะ ดูแลทั้งตัวหนูเลย ผิวพรรณร่างกาย แล้วก็แบบความสวย ชุดเสื้อผ้า พี่แอนเป็นคนจัดการทั้งหมดเลยค่ะ ใช่ ใช่ คือจอยทุกคนดีใจมาก ทุกคนดีใจมากๆ คือไม่คิดว่าหนูจะมาใน way นี้อะค่ะ มันแบบ มันเป็น way ที่ทุกคนคาดไม่ถึง ตัวหนูด้วย หนูก็ไม่คิดว่าจะแบบโป้งป้างอะไรขนาดนี้ ใช่ค่ะ แฟนคลับ เยอะขึ้นมากค่ะ จากปกติที่แบบว่าไม่ค่อยได้ทิปไม่ค่อยมีคนมาถ่ายรูปด้วย ก็มีคนมาถ่ายรูปเยอะขึ้น แล้วก็มีคนเอาทิปมาให้ ใช่ค่ะ ในหมอลำเหรอคะ ก็ได้รับบทบาทเป็นตัวร้ายค่ะ หนูเป็นตัวร้าย ใช่ เป็นนางร้ายนางเอกนางร้าย ใช่ค่ะ หมอลำเพิ่นสิเอิ้นนางเอกค่ะ ทุกคนคือนางเอกทั้งหมด ใช่ค่ะ แต่ว่าอันนี้คือได้รับบทเป็น ใช่ค่ะ แต่อยู่ใน part นางร้าย จริงเหรอคะ <laughs> บอกกับบทนางร้ายเหรอคะอุ้ยอย่าว่า อืม ใช่ เยอะขึ้นค่ะ เยอะขึ้นมากๆ แล้วหนูก็ชอบนางร้ายด้วยนะคะ หนูชอบที่มันแบบว่า เล่นเล่นได้หลาย ๆ อย่าง ตลกก็ได้ นางร้ายจะร้ายตลกก็ได้ ร้ายแบบร้ายดุๆเลยก็ได้ ใช่ ซึ่งปกติแล้วหนูอยู่รวมกับเต็นท์พี่ๆศิลปินด้วยกันนะคะ ที่เป็นศิลปินด้วยกัน อันนี้ตกใจมากเซอร์ไพรส์มากค่ะ อันนี้เซอร์ไพรส์มากที่แบบเดินเข้าไปแล้วมีเต็นท์ส่วนตัวของตัวเอง เอาว่ายังไงว่าบ่ลึงค่ะ <laughs> ภาษาบ้านเฮาว่าบ่ลึงบ่คุ้นบ่ชินใช่ค่ะ ไม่คุ้นไม่ชินเลย
คุณคะนิ้ง
ใช่แล้วเรียกว่าคุณคะนิ้งหนูบอกว่าอย่าให้เรียกหนูเหมือนเดิมหนูก็คือคะนิ้งคนเดิมใช่ค่ะ
เออ ไปไหนมาไหนคนทักมากมายไหมครับ
เยอะขึ้นค่ะคนก็ทักแบบว่าใช่น้องใช่ไหมใช่คนนี้ใช่ไหมใช่คนที่นั่งมอเตอร์ไซค์ส้มใช่ไหม
ไม่ถึง ย้อนถึงเรื่องแคมเปญเพราะว่าเราอยู่กับนักร้องมานานเราก็ทำแคมเปญมา
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วล่าสุดแคมเปญสีผึ้งที่เห็นว่าไปไลฟ์กับ
ใช่ค่ะใช่
พี่แอน
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างกับการแคมเปญสี
อุ้ยอันนั้นไลฟ์แรกเลยนะคะแล้วก็ได้ยอดแบบครั้งแรกเลยที่ได้แบบยอด10,000 บาทก็ตกใจค่ะ <laughs> ไม่คิดว่าจะมีคนไปโกรธเยอะขนาดนั้นแต่ก็ดีใจมากๆค่ะดีใจมาก
ว่ายังไงครับทุกวันนี้ยังใช้อยู่ไหม
ๆสีผึ้งเหรอคะก็ใช้อยู่ค่ะ
แล้วอยู่กับแม่เป็นยังไงบ้างครับแม่จอยมาก
<laughs> แม่จอยมากแม่เหมือนเอาหนูมาเป็นเพื่อนเล่นค่ะ <laughs> มีเพื่อนเล่นเพิ่มขึ้น ใช่ค่ะ
เห็นคิวงานเยอะมากแม่หาคิวงานให้เยอะมาก
ใช่ค่ะแม่จองคิวแน่นมากช่วงนี้ใช่แล้วก็ช่วงต้นเดือนนี้ก็จะไปหาสปอนเซอร์ค่ะแชร์บิลที่กรุงเทพ ใช่ใช่ค่ะไปขอบคุณสปอนเซอร์
เมาเรื่องแม่ให้ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้าง
เออแม่เหมือนหนูเลยค่ะ <laughs> แม่เหมือนหนูหนูเหมือนแม่เหมือนแม่ลูกผูกจิต <laughs> เหมือนได้เพื่อนค่ะเหมือนได้เพื่อนเพิ่มตลกเฮฮาแบบชิลๆเหมือนหนูเลยสายชิลใช่ใช่ค่ะ
เหมือนได้เพื่อน สุดท้ายฝาก แฟนๆหน่อยครับกับแคมเปญต่อๆไปที่จะมีขึ้น
ฝาก อ่าฝากแม่ๆช่วย support คะนิ้งด้วยนะคะก็คืออยากให้แม่ๆอยู่กับหนูจน หนูไม่รู้แหละว่าจะไปถึงขนาดไหนถึงขั้นไหนจะดังหรือไม่ดังหรืออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าอยากให้แม่ๆช่วย support หนูจนตั้งแต่วันนี้จนถึงวันสุดท้ายจนหรือตลอดไปเลยก็ดีมากๆค่ะอยากให้แม่ๆรักหนูเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะ <laughs> อันนี้ก็ตอนแรกงงค่ะว่าควีนผ้าคืออะไร <laughs> ว่าเป็นนางงามไหมเนาะควีนผ้าคืออะไรแต่ว่าก็แม่เอก็บอกมาแล้วว่าควีนผ้าก็คือแบบเข้า top 10 top 5เลยนะอะไรเงี้ยแล้วแบบรู้สึกยังไงแบบอุ้ยแม่มันขนาดนั้นเลยเหรอหนูไม่ได้รู้สึกว่ามันจะไปถึงขนาดนั้น หนูแค่แบบหวังว่าให้คนรักหนูเพิ่มขึ้นก็พออะไรเงี้ยไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้นค่ะแต่ถ้าได้ก็ดีค่ะยินดี <laughs>